ผู้ชายพูด 3 ประโยคนี้เชื่อคำพูดเขาเถอะ ข้อ 1 เราไม่มีเวลามาหาเธอขนาดนั้นหรอก ถ้าเกิดว่าผู้ชายที่รักคุณจริงๆนะคะ ต่อให้เขาเนี่ยจะยุ่งเท่าไหร่ก็ตามนะคะ หรือแม้กระทั่งอาจจะมาหาคุณแค่กินข้าวเย็นเท่านั้นเนี่ยเขาก็จะมานะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะ อาจจะมาหาคุณแค่ 1 ชั่วโมงเขาก็จะมา เพราะถ้าเกิดว่าเขาเห็นคุณเป็นคนสำคัญนะคะ เขาจะแบ่งเวลามาให้คุณเสมอ ถ้าผู้ชายเขาพูดแบบนี้ให้สาวๆเชื่อไปเลยนะคะว่าเขาไม่ได้เห็นคุณเป็นคนสำคัญ เขา ไม่ได้จริงใจอะไรกับคุณนะคะ เขาไม่ได้ให้คุณเนี่ยอยู่อันดับต้นๆในชีวิตของเขาจงเชื่อเขานะคะ อย่าไปเสียเวลาอยู่กับคนที่เขาไม่ให้เวลาเรา และเห็นคุณค่าเราเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำที่สุดนะคะสาวๆ ข้อ 2 อยากให้เธอเจอคนที่ดีกว่านี้ ถ้าเกิดแฟนหนุ่มของคุณนะคะ พูดแบบนี้กับคุณไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ แปลว่าเขาไม่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยให้เป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณ เดินออกมาค่ะ เดินออกมาจากผู้ชายแบบนี้ และเตรียมความพร้อมนะคะ ให้พร้อมสำหรับคนที่ดีสำหรับคุณนั่นเอง จำไว้เสมอนะคะว่าผู้ชายที่เขารักคุณมากพอ และต้องการที่จะเก็บรักษาคุณไว้ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนที่เขารัก ทำให้แฟนแฮปปี้ ทำให้แฟนเนี่ยมีความสุขนะคะ โดยที่เขาเนี่ยไม่ฝืน ไม่ขืน หรือว่าฝืนความรู้สึกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะ ผู้ชายพูดแบบนี้ say goodbye และก็จงเชื่อเขานะคะว่าเขาไม่ใช่คนที่ดีสำหรับคุณค่ะ ข้อ 3 เราเป็นคนไม่ดีหรอก อยู่กับเราแล้วเนี่ยกลัวจะทำให้เธอเสียใจ ถ้าเกิดว่าแฟนหนุ่มของคุณพูดแบบนี้แปลว่าเขาไม่พร้อมนะคะที่จะดูแลคุณ เขาไม่พร้อมที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุข เขาไม่พร้อมที่จะเป็นคนรักของคุณนะคะ เพราะถ้าเกิดผู้ชายพูดแบบนี้หมายความว่าเขาปัดนะคะ ปัดออกไปเลยว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรอก ไปหาคนอื่น อยู่กับเขาแล้วเนี่ยไม่มีความสุข ผู้ชายแบบนี้ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่มีความจริงใจนะคะ เพราะการที่เขาเนี่ยจะรักใครสักคนเนี่ยเขาจะต้องบอกว่าฉันจะทำให้เธอมีความสุขให้ได้ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ 100% แต่ฉันจะทำให้ดีที่สุดเท่าชีวิตของฉันเลย ฉันจะทำให้เธอเนี่ยมีความสุขอยู่กับฉันแล้ว เธอยิ้ม เธอหัวเราะได้ นี่คือคำพูดที่รักคุณจริงๆ ผู้ชายที่รักคุณจริงๆนะคะ ให้สาวๆเชื่อไปเลยนะคะว่าอยู่กับผู้ชายคนนี้ไม่มีความสุขแน่นอน เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้เถอะค่ะ รอคอยคนที่พร้อมที่จะดูแลคุณ และทำให้คุณมีความสุขมากกว่าค่ะ และนี่ก็คือ 3 ประโยคนะคะ ที่ถ้าแฟนหนุ่มของคุณพูดแล้วก็เชื่อเขาเถอะว่าเขาไม่ใช่คนที่ดีพอสำหรับคุณ เขาไม่ใช่คนที่จะทำให้คุณมีความสุข และเขาไม่ใช่คนที่รักคุณจริงๆค่ะ ครูนุชขอปรารถนาให้สาวๆทุกคนเจอความรักที่ยอดเยี่ยม เจอผู้ชายที่รักคุณจริงๆนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ